สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเราบิวโอเล Channel นะครับ วันนี้ก็มีข่าวสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ ล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอให้ถึงต้นสัปดาห์หน้าก่อนจะดำเนินการเจรจาแอนโทนีรอบใหม่ โดยหนนี้จะมีโคดี้ กักโปเข้ามาในข่ายพิจารณาอย่างจริงจังอีกรอบ ปลายสัปดาห์ที่แล้วมีรายงานจากสื่ออังกฤษระบุว่าอาแจ็กซ์ปฏิเสธข้อเสนอ แปดสิบ ล้านยูโรที่ปีศาจแดงยื่นไปให้เพื่อปล่อยแอนโทนีออกจากทีม โดยตลอดช่วงวันศุกร์และวันเสาร์ที่ผ่านมา มีรายงานว่าแอนโทนีไม่ได้ลงซ้อมทำให้กระแสข่าวย้ายทีมถูกโยงมากขึ้น นอกจากนั้นมีโอกาสที่แข้งวัย ยี่สิบสอง ปี จะไม่มีชื่อในเกมดวลสปาร์ตาลอตเตอร์ดัมในวันอาทิตย์นี้ ล่าสุดลอรี่วิทเวลจาก The Athletic เผยว่าปีศาจแดงมองหาช่องทาง และพร้อมพิจารณายื่นข้อเสนอใหม่ หลังจากโดนปฏิเสธเงิน แปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งทางบอสบริหารของอาแจ็กซ์เริ่มมีการประชุมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ความเป็นไปได้ของอาแจ็กซ์คือต้องการเก็บแอนโทนีไว้กับทีมอีกหนึ่งปี แต่ท่าทีล่าสุดจากนักเตะทำให้สื่อมองว่าสโมสรดังเนเธอร์แลนด์พร้อมเปิดโอกาสให้มีการเจรจาเกิดขึ้น ดังนั้นแมนยูไนเต็ดยังมองโคดี้ กักโปจาก พี เอช วี เป็นทางเลือกไว้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นกรณีของปีกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ต้องรอให้จบเกมแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟก่อน นัดที่สองในวันพุธเสียก่อน ถึงจะมีความชัดเจนมากขึ้นสำหรับดิวโคดี้ กักโป พี เอช วี อย่างไรก็ตามวิลเวอร์ระบุว่าปีศาจแดงพร้อมเดินหน้าหาแอนโทนีหลังจากสุดสัปดาห์นี้ โดยหวังจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นในช่วงโค้งสุดท้ายตลาดซื้อขายนักเตะในหน้าร้อนนี้อย่างแน่นอน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ